ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ไตเติ้ลยูนิเวิร์ส นะคะ กับดิฉันไตเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัย เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ วันนี้เราเรียนภาษาเยอรมันกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าวิธีการเขาเรียกอะไร คืออยากจะบอกว่าถอดแว่นออกเนาะ ถอดแว่นออกภาษาเยอรมันพูดยังไงนะคะ ก็อาจจะแบบบอกคุณแฟนเนาะถอดแว่นออกหน่อยเนาะ Kannst du bitte die Brille absetzen นะคะ ก็บอกให้คุณแฟนยังไงคะถอดแว่นก็ absetzen นะคะ ถอดแว่นออกประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะพูดว่าแบบยังไงคะ เอาวันนี้พอเท่านี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปวันละคำพอนะคะ German นะคะ daily นะคะ วันละคำก็พอนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปสะสมไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ แต่เรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นแบบ lifelong learning เนาะ ก็คือเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ like subscribe และ share We'll get in touch. Bye bye.